3 วิธีทำให้นกเชื่องที่โบราณท่านว่าแต่ที่ผ่านมาผิดตลอด
ยกมือบรรจงและขึ้นตรงเนื้อหัวฟากเนื้อฟากทั่วผมลุกลานเจ้าปักใต้ สำเนียงบ้านชานฟังแล้วมันแข็งแข็งก็ภาษาทองแดง แข็งแข็งแต่จริงใจ
สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งกับผมช่างเชษฐ์สงขลาและช่องนายช่างฟาร์มนก หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปมานาน นะครับวันนี้จะมาทำหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องราววิธีการทำให้นกเชื่อง ที่ผ่านมาเราฟังเขาพูดกันมานะครับคนสมัยก่อนพูดกันมาและเราก็ปฏิบัติตามนะครับหลายๆเรื่องปฏิบัติตามแล้วก็ได้ผลแต่บางเรื่องปฏิบัติตามแล้วก็ได้เสีย วันนี้ผมจะมาพูด3ข้อครับ3วิธีที่คนสมัยก่อนบอกเรามาแล้วลองปฏิบัติตามแล้วมีแต่เสียครับข้อที่1นั่นก็คือเรื่องราวของการ ขังนกใหม่ๆด้วยกรงเล็กๆนะครับเมื่อก่อนตอนผมเด็กๆจะมีพี่ๆลุงๆน้าๆนะครับบอกว่าถ้าอยากจะให้นกเชื่องต้องขังนกด้วยกรงใบเล็กๆครับ ผมก็ทำมาตลอดผลปรากฏว่าเกิดแต่ผลเสียครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมซื้อนก ปลอดแม่พระมาจากมาเลเซียแล้วก็อยากจะให้นิ่งก็เอามาขังกรงเล็กๆสุดท้ายกลายเป็นนกหน้าพังและก็ตาบอด อีกครั้งหนึ่งซื้อนก ฮวยมีมาจากเวียดนามแล้วก็มาขังกรงเล็กๆสุดท้ายก็ตาบอดจนได้ปล่อยทิ้งกันไปแล้วก็หลายๆครั้งที่เอานกมาขังกรงเล็กๆแล้วเกิดนกมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าพังขนพังนะครับและนกบางตัวมันตกใจและกลายเป็นมันวิตกจริตเสียจริตไปเลยนะครับกลายเป็นมันดิ้นปึงปังปึงปังคือลักษณะว่าพอมันยิ่งดิ้นแล้วมันเจ็บพอเจ็บแล้วมันก็ยิ่งดิ้นพอยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อเนื่องเป็นลูกโซ่นะครับยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บยิ่งเจ็บยิ่งดิ้นนะครับยิ่งตกใจนะครับแล้วก็ กลายเป็นว่ามีปัญหาเพราะฉะนั้นเรื่องราวของการเลี้ยงนกด้วยกรงเล็กๆนะครับผมไม่สนับสนุนครับ ผมแนะนำให้เลี้ยงนกในกรงที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับมีขนาดใหญ่หน่อยให้เขาสามารถที่จะบินได้นะครับเขาสามารถที่จะรู้สึกปลอดภัยได้นะครับเพราะว่าพอเราเลี้ยงนกกรงเล็กๆเนี่ยบางตัวนี่หน้าแหกหน้าพังบางตัวตาเสียบางตัวเล็บเสียและบางตัวเสียอาการนะครับบิดคอบ้างตีลังกาบ้าง ปัญหาพวกนี้เกิดจากการเลี้ยงนกด้วยกรงใบเล็กทั้งสิ้นเลยครับเพราะฉะนั้นข้อที่1ที่โบราณท่านว่าให้เลี้ยงด้วยใบเล็กๆผมตอบว่า เรื่องนี้ผิดครับ ข้อที่2ที่โบราณท่านว่าแล้วผิดอีกเช่นกันนั่นก็คือเรื่องราวของการให้เอานกมาแขวนใกล้ๆคนครับ ผมทำมาตลอดเลยครับพอได้นกมาใหม่ๆแล้วเอามาแขวนใกล้คนผลปรากฏว่านกมันยิ่งตกใจนะครับเพราะว่าในธรรมชาตินกมันอยู่ในป่ามันไม่รู้จักคนแล้วพอเราเอามาเลี้ยงใหม่ๆแล้วเอามาแขวนใกล้คนผลปรากฏว่ามันก็ยิ่งตกใจยิ่งดันนะครับพอยิ่งดันก็ยิ่งเจ็บยิ่งเจ็บก็ยิ่งดันบางตัวดันจนแหกกรงไปเลยนะครับบางตัวดันจนหน้าแหกหน้าพังไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวของการเอานกใหม่ๆมาแขวนใกล้คนผมไม่แนะนำครับ ผมแนะนำแบบนี้ครับพอเราได้นกมาใหม่ๆให้เราใส่กรงใบขนาดที่เหมาะๆไม่เล็กเกินไปแล้วเอาผ้าคลุมครับแล้วก็แขวนให้ไกลคนหน่อยประมาณสัก3 เมตร4 เมตรนะครับในเบื้องต้นแล้วก็พอนกมันเริ่มชินกับคนนะครับทีนี้เราก็ค่อยเริ่มเอาเข้ามาใกล้ทีละหน่อยทีละหน่อยแต่อย่างน้อยเราต้องแขวนให้ไกลแบบนั้นอยู่ก่อนสัก2 เดือน3 เดือนครับเพื่อดูอาการให้นกเขาชินกับสภาพแวดล้อมตรงนั้นให้เขาชินกับคนตรงนั้นแล้วค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับพอถึงจุดหนึ่งพอนกเริ่มชินนกเริ่มกินอาหารดีนะครับเราก็ค่อยๆที่จะเปิดผ้าแล้วก็ค่อยๆแขวนใกล้คนได้นะครับเพราะฉะนั้น กรณีที่ได้นกมาใหม่และเอามาแขวนใกล้คนเลยนะครับข้อนี้ผมตอบได้เต็มปากเต็มคำว่าผิดครับอย่ากระทำเด็ดขาด เพราะฉะนั้นถ้าได้นกมาใหม่แล้วอยากให้เชื่องต้องแขวนห่างๆคนหน่อยครับแล้วค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ทีละนิดทีละนิดนะครับ อย่าแขวนใกล้คนโดยทันทีครับไม่นั้นนกคุณอาจจะหลุดนกคุณอาจจะเจ็บนะครับหรือนกคุณอาจจะเสียอาการนะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำครับ ข้อที่3โบราณท่านว่าถ้าอยากจะให้นกนิ่งนะครับนั่นจะต้องใช้วิธีฉีดน้ำให้นกเปียกตลอดเวลาพอนกเปียกแล้วมันบินไม่ได้เขาบอกว่ามันจะนิ่งครับ ผมทดลองมาแล้วครับผมยอมรับเลยนกผมตุยไปหลายตัวกับวิธีนี้นะครับนั่นเพราะว่าหนึ่งอย่างแรกเลยนกมันเปียกนะครับนกมันเปียกแล้วมันเกิดอาการกลัวหลายๆตัวมันไม่ยอมกินอาหารเลยครับเพราะว่ามันเปียกมันไม่สบายตัวนะครับแล้วก็เรื่องที่สองนั่นก็คือเรื่องราวพอมันเปียกแล้วมันเป็นหวัดมันปอดบวมมันป่วยนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดน้ำนะครับนกมันบินไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่านกมันจะเชื่องนะครับ นกที่ถูกทารุณกรรมมากๆเนี่ยมันอาจจะเชื่องเพราะมันกลัวครับแต่สิ่งที่เราต้องการไม่ได้ ให้มันกลัวครับเราต้องการให้มันเชื่องเพราะมันไว้ใจนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการฉีดน้ำเป็นวิธีที่อย่าทำโดยเด็ดขาดครับมีแต่เสียกับเสียมีโอกาสที่นกจะ ตุยได้สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับข้อที่โบราณท่านว่าให้ฉีดน้ำผมตอบได้เต็มปากเต็มคำว่าผิดทุกบรรทัดครับ ก็จบลงสำหรับ 3 ข้อที่ผมคิดว่าโบราณท่านว่าแล้วผิดตลอดนะครับ นั่นก็คือ 1. การใช้กรงใบเล็กๆ ในการเลี้ยงนกใหม่ 2. การแขวนนกใหม่ใกล้ๆคน และก็ 3. การฉีดน้ำไม่ให้ นกใหม่มันดิ้นนะครับ ที่อื่นอาจจะบอกมาไม่เหมือนกัน แต่บ้านผมบอกมาแบบนี้ และผมเองยอมรับว่าทำมาหลายครั้ง และมันไม่ได้ผล วันนี้ก็เลยเอามาบอกพี่ๆพลพรรคคนรักนกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านรักนกอยากจะให้นกเชื่องนะครับ ท่านต้องทำอย่างไรก็ได้ให้นกเชื่อว่าท่านรัก และก็ทำอย่างไรก็ได้ ให้เขาขาดท่านไม่ได้ แค่นี้นกของท่านก็จะเชื่อง เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งนะครับ ที่โบราณท่านว่าก็ไม่ถูกคิดวิเคราะห์ พิจารณาประยุกต์ใช้ครับ อย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่โบราณท่านว่าสำหรับวันนี้กับผมช่างเชษสงขลาก็เหมือนเดิมครับ ฝากพี่ๆทุกท่านติดตามผมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งก็ติดตามมาไว้นะครับ เวลาผมทำคลิปอะไรใหม่ๆ ท่านจะได้รับชมก่อนใคร ผมสัญญาครับว่าจะทำคลิปดีๆ มีสาระมาฝากพี่ๆทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้กับผมช่างเชษสงขลาและช่องนายช่างฟาร์มนก ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ